ข้อที่หนึ่ง ว่าเพราะได้ฟังธรรมจึงหลุดพ้น ข้อที่สองว่าเพราะแสดงธรรมด้วยตนเองจึงหลุดพ้น ข้อที่สามว่าติตรองธรรมอยู่จึงหลุดพ้น ข้อที่สามว่าสาธยายธรรมอยู่จึงหลุดพ้นข้อที่สี่ว่าติตรองธรรมอยู่จึงหลุดพ้น ในสี่ข้อนี้เป็นของแปลกของใหม่ที่เราต้องสังเกตต้องเข้าใจกันเสียใหม่ ข้อที่หนึ่งว่าเมื่อฟังธรรม จิตหลุดพ้นนั่นเข้าใจได้ไม่ยากนัก เพราะตามธรรมดาเราก็ได้ยินได้ฟังอยู่ทั่วๆไปแล้วว่ามีบุคคลผู้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ ในที่นั่งนั่นเอง เช่นไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากำลังฟัง คำแนะนำสั่งสอนของพระองค์อยู่ก็บรรลุ ธรรมสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์ในที่นั่นเอง นี่ ไม่ได้ไปทำสมาธิวิปัสสนาที่ไหน ก็บรรลุธรรม ในขณะที่ฟังนั่นเอง นี่ก็เพราะเหตุที่ว่ามีความประจวบเหมาะ ในการฟังนั่น ทำให้เห็นชัดในข้ออรรถข้อธรรม หมายความว่ามีความเข้าใจแจ่มแจ้งลึกซึ้ง ทรงจิตไปตาม ความเข้าใจนั่นแล้ว ถอนความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนเคยยึดมั่นถือมั่นเสียได้ ข้อนี้ก็เป็นเพราะว่า ในการฟังธรรมนั้น ทำให้เกิดความเข้าใจก่อน แล้วความเข้าใจนั้นทำให้เกิดปราโมทย์ คือความบันเทิง รื่นเริงในธรรมนั้น ปราโมทย์นั่นทำให้เกิดปีติคือความอิ่มอกอิ่มใจ เมื่อปีติเกิดแล้ว นามกาย คือใจความคิดต่างๆก็รำงับลง เมื่อนามกายรำงับลงแล้วความรู้สึกเป็นสุขก็เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เป็นสุขนั้นทำจิตให้ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้แจ้ง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง จนหมดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง นี่เป็นเรื่องที่ต้องสังเกตดูให้ดีๆว่าต้องมีการฟังธรรม แล้วมีการเข้าใจในธรรม ที่ได้ฟังนั้น อย่างที่เรียกว่ารู้ประจักษ์ชัดว่ามีเหตุอย่างไรมีผลอย่างไร และเมื่อเข้าใจถึงขนาดนั้นแล้วจะเกิดความพอใจ ขึ้น ในตน มีความรื่นเริงบันเทิงธรรมแล้วมีปีติอิ่มเอิบ ทำให้จิตใจและความรู้สึกคิดนึกรำงับแล้วจึงจะรู้สึกเป็นสุข ต่อเมื่อรู้สึกเป็นสุขชนิดนี้แล้ว จิตจึงจะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่า พร้อมหรือได้ที่ ที่ความเห็นอย่างแจ่มแจ้งในสิ่งทั้งปวงจะปรากฏ จนเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นต้น บางคนคงจะประหลาดใจว่าทำไมจึงเอาความสุขมาไว้ที่ตรงนี้ คือเอาความสุขมาไว้ตรงที่ ก่อนแต่ที่จิตจะตั้งมั่นและเห็นแจ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่จะต้องสังเกตไว้และเข้าใจ ในการที่เรา ท่านทั้งหลาย ฟังธรรม นั่น ได้เกิดความรู้สึกตามลำดับอย่างนี้หรือไม่ โดยทั่วๆไป ไม่ได้เกิดความรู้สึกครบถ้วนตามลำดับนี้ เพราะว่าไม่เข้าใจประจักษ์ชัดในอรรถและธรรมถึงขนาดนั้น เราเข้าใจบ้างเหมือนกัน แต่ว่าไม่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งประจักษ์ชัดในอรรถและธรรม ถึงขนาดที่จะให้เกิดปราโมทย์ปีติ และทำนามกายให้ระงับได้ ข้อนี้เป็นเพราะเหตุหลายอย่างหลายประการ เช่นว่าเราฟังธรรมแต่พอเป็นพิธีบ้าง เช่นมานั่งหลับฟังธรรมอย่างนี้ก็มีอยู่โดยมาก หรือว่าฟังธรรมโดยคิดว่าเอาแต่บุญก็พอแล้ว อย่างนี้ไม่มีทางที่จะเกิดญาณทัศนะเหมือนอย่างที่กล่าวไว้ในพระสูตรนี้ คนส่วนมาก <coughs> ฟังธรรมเข้าใจก็ไม่เข้าใจมาก ถึงขนาดที่เกิด ญาณทัศนะในลักษณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันนี้ มีการฟังธรรมกันแต่ตามธรรมเนียมตามประเพณี หรือที่เรียกได้ว่าฟังละเมอละเมอเพ้อเพ้อไปเป็นส่วนมาก หรือว่าฟังด้วยจิต ที่ทะเยอทะยานด้วยความโลภอยากจะมีความรู้ ไว้มากๆเพื่อเป็น คนรู้มาก แล้วก็จะดีจะเด่น หรือจะเอาความรู้นั่นไปเป็นเครื่องมือหาลาภหาสักการะ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าฟังด้วยจิตใจที่เป็นอย่างนี้แล้วไม่มีทางที่จะเกิดญาณทัศนะ ในขณะที่ฟังธรรมนั้น จนมีการบรรลุเป็นลำดับลำดับไปดังที่ได้กล่าวไว้ในพระสูตรนี้ได้ ด้วยเหตุนี้เองหวังว่าเราทั้งหลาย จะได้ปรับปรุง ตนเองกันเสียใหม่ ในเรื่องอันเกี่ยวกับการฟังธรรม